คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ เอาละค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ก็มาพบกับลิ้นจี่ขยี้หมวย EP ที่ 12 แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ไปค่ะ เริ่มกันเลยจ้า ค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เราก็มาเล่นเกมอาแปะกันนะคะ อาแปะให้โชคหรือเปล่า มาลุ้นกันจ้า ไปค่ะ เบ็ดเราอยู่ที่ 5 บาทนะคะ ทุกคนค่ะ ลุ้นกันไปค่ะ วันนี้มีใครไปเที่ยวไหนไหมคะ อย่าลืมมาดูลิ้นจี่กันนะคะ ทุกคนค่ะ ไปจ้า พี่ซองแดงนะคะ เราได้ซองแดงนะคะ ทุกคนค่ะ ลุ้นกันอีกจ้า เอาอีก
Deposit photos music.
ขอทองหนักๆหน่อยค่ะอาแปะค่ะ ไปจ้าลุ้นกันจ้า super win นะคะ ทุกคนค่ะ 120 บาท ไปจ้า ทองค่ะ อย่าลืมนะคะว่าเบ็ดเราอยู่ที่ 5 บาทนะคะ ทุกคนค่ะ ได้น้อยได้มากอย่าว่ากันเด้อ แซบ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 มันแซบมันแซบแซบไปทั้งสวง ว้าว ปั่นกันยาวๆจ้า เราได้ free spin นะคะ ทุกคนค่ะ 12 ครั้งนะคะ ไปค่ะลุ้นกันจ้า รวมแล้วจะได้เท่าไหร่เอ่ย ทำไมมันเร็วจังวะ อ่ะ หมดแล้วนะคะทุกคนค่ะ ทั้งหมด 42 บาทนะคะ ค่ะ ลุ้นกันอีกค่ะ อาแปะก็ยังจะให้โชคอีกนะคะ ปังปังจ้า โอเคค่ะ ไปจ้า ลุ้นกันยาวๆค่ะ
Deposit photos music.
อุ๊ย เกือบได้ซองแดงนะคะเมื่อกี้ ขอต้นเงินต้นทองอีกหน่อยจ้า โอ้ ให้เคไปก่อนนะคะ ขออีกค่ะ เอาแปะ อยากได้สร้อยทอง อยากได้สร้อยทองจังเลย เอาแปะค่ะ จะได้ไหม
Deposit photos music.
จะได้ไหมนะ จะได้หรือเปล่า ตึบตึบตึบ โอเคค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ลิ้นจี่ก็จะขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องลิ้นจี่ขยี้หมวยด้วยนะคะทุกคนค่ะ ได้ซองแดงนะคะ เดี๋ยว เรา
Deposit photos music.
รุ้นกันอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ ค่อยลากันอีกที โอเค จะไป